ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำข้าวผัดไข่นะคะ ใส่ต้นหอมอย่างเดียวนะคะ เครื่องปรุงส่วนผสมน้อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะตอกไข่ใส่ถ้วยก่อนนะคะ วันนี้ใช้ไข่4ฟองนะคะ
ค่ะ วันนี้ แม่บ้านใช้ไข่ทั้งหมด4ฟองนะคะ ก็ตอกใส่ถ้วยไว้เลยค่ะ แล้วเราก็ หยิบเกลือนะคะ ก็ประมาณสัก2หยิบเล็กๆนะคะ แล้วเราก็ ตีไข่ให้เข้ากันนะคะ กับเกลือนะคะ จะใช้ส้อมหรือตะเกียบหรืออะไรก็ได้นะคะ ที่เรามีนะคะ ตีแบบนี้เลยค่ะ คนไข่ให้เข้ากันนะคะ อันนี้เราจะเตรียมไว้ก่อนที่เราจะไปผัดนะคะ เตรียมไข่เสร็จแล้วเราก็จะไปเตรียมต้นหอมกันนะคะ แม่บ้านใช้ต้นหอมแค่นี้ค่ะ ต้นเดียวค่ะ ค่ะ ก็ซอยตามที่ชอบเลยนะคะ จะฝอยจะยาวจะสั้นจะยาวแบบไหนก็ตามสะดวกที่เราต้องการเลยค่ะ ต้นหอมนี้ต้องล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพักไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะไปตั้งกระทะกันเลยค่ะ ระหว่างนี้ก็ตั้งกระทะนะคะ รอนะคะ เปิดไฟอ่อนๆค่ะ นี่ค่ะข้าวที่เราจะใช้ผัดนะคะ เป็นข้าวหุง แล้วเราก็ตั้งไว้ให้เย็นนะคะ เพื่อเขาจะได้คายน้ำนะคะ จะได้ผัดง่ายๆค่ะ ก็กระทะร้อนแล้วค่ะ ใส่น้ำมันได้เลย แล้วก็ใส่น้ำมันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ จะใส่ไข่ลงไปนะคะ เราจะเจียวไข่ผัดไข่ก่อนนะคะ เพื่อให้ไข่เป็นชิ้นสวยนะคะ นี่ค่ะ ทำเหมือนไข่เจียวนะคะ แต่เราใส่แค่เกลืออย่างเดียวค่ะ ระหว่างนี้เราก็ค่อยๆผัดนะคะ อย่าเพิ่งผัดเขาแรงนะคะ เดี๋ยวเขาจะไม่เป็นชิ้นนะคะ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะคะ พลิกด้านกลับด้านให้เขาสุกเท่าๆกันนะคะ แล้วถ้าเขาชิ้นใหญ่เราก็สามารถสับให้เขาเป็นชิ้นเล็กลงมาได้ค่ะ เมนูนี้แม่บ้านก็ทำให้เด็กๆกินนะคะ ก็เด็กๆก็ ชอบอยู่ นี่ค่ะ พอสุกแล้วนะคะ เราก็กลับด้านค่ะ ชิ้นใหญ่เกินไปเราเอาตะหลิวสับเลยค่ะ สับให้เขาชิ้นเล็กลงมานะคะ พอไข่เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะเบาไฟลงนะคะ เราก็จะมาใส่ข้าวเลยค่ะ ระหว่างนี้เราต้องเบาไฟนะคะ ก็ใส่ข้าวลงไปเลย ค่ะ พยายามกระจายข้าวนะคะ พยายามกระจายข้าวแล้วก็ผัดข้าวให้เขาร่วนนะคะ แล้วก็เราก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ อันนี้ใส่ซีอิ๊วขาวตามที่เรามีเลยค่ะ ลองใส่ดูก่อนนะคะ บางบ้านก็เค็มมากเค็มน้อยนะคะ ต้องชิมนะคะ ค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายค่ะ ใส่แค่นิดเดียวนะคะ ไม่ใส่เยอะค่ะ แล้วเราก็เร่งไฟแล้วเราก็ผัดเลยค่ะ ระหว่างนี้เราเร่งไฟแล้วนะคะ แล้วก็ผัดนะคะ แล้วก็ ขยี้ข้าวที่ยังเป็นก้อนอยู่นะคะ เพื่อให้เขาเข้ากับซีอิ๊วขาวและเครื่องปรุงนะคะ อันนี้เราต้องชิมดูก่อนนะคะ เพราะ ในไข่เราปรุงเกลือลงไปแล้วนะคะ อาจจะเค็มไปก็ได้ถ้าเราใส่ซีอิ๊วเยอะนะคะ ค่ะ หลังจากนี้เราก็ผัดนะคะ ผัดให้ข้าวเขาร่วนๆหน่อยนะคะ ก็ เบาไฟลงนะคะ ตอนที่ผัดเราเร่งไฟนะคะ หลังจากนี้เราก็เบาไฟลงแล้วเราก็ใส่ต้นหอมที่เราซอยไว้เลยค่ะ ใส่ต้นหอมที่เราซอยไว้นะคะ ผัดอีกแป๊บเดียวค่ะ ค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ เราก็จะปิดไฟเลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟได้เลย นี่ค่ะ แล้วก็จะตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะคะ รสชาตินี้แม่บ้านว่ากำลังดีแล้วค่ะ พอเราทานข้าวพร้อมกับไข่ที่เรา ปรุงใส่เกลือไว้นะคะ ใส่แค่เกลืออย่างเดียวนะคะ ไข่เจียวเราก็อร่อยได้นะคะ เพื่อนๆลองทำดู นี่ค่ะ เมนูง่ายๆค่ะ มื้อเย็น ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ออกจากบ้านนะคะ ตุนไข่ไว้ค่ะ ก็ทุกคนก็ลองทำดูนะคะ คลิปนี้แม่บ้านก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดู ขอบคุณทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่บ้านด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ